คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงวันนี้มีหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายประเด็นที่จะชวนติดตามกันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะหลังจากที่มีรายงานเกิดความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะในรอบเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุรุนแรงซ้อนกันถึงสามเหตุซ้อนอย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องเพื่อสร้างสถานการณ์ใกล้กับจุดตัดจัดงานมหกรรมดีกาสัมพันธ์ในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะงานนี้มีมทสามร่วมงานอยู่ด้วยแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะขณะที่แม่ทัพภาคสี่ลงพื้นที่ไปในจุดที่เกิดเหตุกราดยิงชาวบ้านเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้สูงอายุและเด็กนั้นเสียชีวิตพร้อมกับสั่งไล่ล่าผู้ก่อเหตุ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคสี่ลงพื้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่ห้าตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นเหตุกราดยิงชาวบ้านเมื่อคืนนี้ค่ะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามราย หนึ่งในนี้เป็นเด็กหญิงเก้าขวบ นอกจากนี้ยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคนนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านพัก ระหว่างนั้นมีผู้ก่อเหตุหกคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันสามคัน เมื่อถึงหน้าบ้านพักคนที่นั่งซ้อนท้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปใส่ในบ้านหลายนัดจากนั้นหลบหนีไป ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่เข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมตรวจสอบเบื้องต้นพบอาวุธที่ใช้เป็นปืน เอ็ม สิบหก จำนวนสองกระบอกและอาวุธปืนพกเก้า มอ มอ หนึ่งกระบอก ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะที่จุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนกว่า ยี่สิบ ปลอก เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันในพื้นที่อำเภอจะแนะ ชาวบ้านไอบือแตตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งคน ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักอาศัยเพื่อเดินทางไปพบแพทย์ตามนัดหมายที่โรงพยาบาลจะแนะ โดยผู้ขับขี่ก็คือนายทัศนัยตั้งคงลูกชายส่วนนางสง่าแสงย้อยอายุเจ็ดสิบหกปีผู้เป็นแม่ซ้อนท้าย จากการสอบสวนทราบว่ามีผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์ประกบเมื่อได้โอกาสผู้ที่นั่งซ้อนท้ายก็ใช้อาวุธปืนพกขนาดเก้า มอ มอยิงใส่สามนัดจนรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำทำให้นางสง่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนนายทัศนัยได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีไป จากสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ทัพภาคที่สี่ได้ประณามผู้ก่อเหตุที่ลงมือกับผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยมโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเก้าขวบรวมทั้งเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นหลายครั้งตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาโดยมีกลุ่มเปราะบางและผู้อ่อนแอตกเป็นเป้าหมาย พร้อมกันนี้ย้ำให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ ก่อนหน้านี้มีการสั่งการให้ตั้งศูนย์บัญชาการทางยุทธวิธีพร้อมปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อควบคุมสถานการณ์จนควบคุมผู้ต้องสงสัยได้หลายคนและขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องจึงมองว่านี่เป็นผลจากการรุกหนักของเจ้าหน้าที่จึงมีการตอบโต้โดยใช้ช่องโหว่ก่อเหตุในช่วงค่ำ
ที่ฝ่ายตรงข้ามจะก่อเหตุก็คือเช่นช่วงละหมาด ตอนค่ำต่างช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ย ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการก่อเหตุแล้วก็ก่อเหตุที่ที่สภ.โคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาส เมื่อที่ยี่สิบแล้วก็เช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่ที่แว้งกัด และเมื่อวานเช่นเดียวกันก็เกิดเหตุช่วงที่ว่าง ในการที่ที่ว่ากำลังประจำถิ่นกำลังประจำพื้นที่คือชลเข้า ไปละหมาดนะแต่ก็เป็นช่วงว่างในการ ในการก่อเหตุก็มีการปรับวิธีการแล้วเราอาจจะต้องแบ่งกันในการให้ภารกิจและก็การดูแลเพราะว่าในส่วนของเจ้าที่เองเนี่ยก็ นอกจากว่าเพิ่มมาตรการให้ ให้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต่างเนี่ยก็ต้องดูว่ากำลังที่ไหนไม่พอเพียงต่างๆก็ต้องอาจจะพิจารณาส่วนอื่นมามาดูแลจุดที่ที่ล่อแหลมนะครับ
แม่ทัพภาคสี่ยังกล่าวอีกว่าจากนี้ค่ะจะเร่งให้ศูนย์บัญชาการทางยุทธวิธีติดตามไล่ล่าผู้ก่อเหตุปิดทุกช่องทางการหลบหนีและค้นหาทุกแหล่งที่คาดว่าจะเป็นที่พักพิงหรือว่าซ่อนตัวของแนวร่วมก่อเหตุในพื้นที่พร้อมกับยกระดับใช้มาตรการด้านความมั่นคงเข้มข้นที่สุด โดยเจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวเองและดูแลกลุ่มเปราะบางรับมือกับการตอบโต้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและจะไม่ยอมให้การกระทำอันป่าเถื่อนมาทำลายความสงบสุขของประชาชนโดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตามเมื่อช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องในพื้นที่ป่าระหว่างชุมชนพื้นที่บ้านแหน่ยืนลามงหรือว่าบ้านย่อยปลาบ้านปลายนาหมู่สองตำบลรือเสาะออกอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งจุดเกิดเหตุห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรเป็นจุดที่มีการจัดงานตาดีกาสัมพันธ์เทศบาลตำบลรือเสาะมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมงานแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จึงเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องการสร้างสถานการณ์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่